ถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงนะ งานเชียงเมียง โอ้ยผมกับบ่ค่อยฟังดูปานนั้นเชียงเมียง มีเรื่องเห็นผีที่ลาวเล่าบ้างไหมผมเล่าหมดแล้ว จากด่านหนองคายไปเวียงจันทร์ประมาณจากโลเนาะประมาณ5-6 โลครับ ไอเดียดีค่ะเพราะมันเห็นมันเตือนตลอดไงว่ามีคนเซิร์นมีคนเซิร์นแต่จะลองกดดู จะไม่ถือฝรั่งถือคนอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ลองรับดู มันจะโป๊ะไหม สบายดีสบายดีครับ อันนี้เข้ามาสามารถสั่งซื้อได้ตลอดเวลานะครับ ไปทำงานก่อนนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมก็ลงแล้วครับพี่ ให้เวลาสั่งอีก2 นาที พี่กดสั่งซื้อไม่ได้ เป็นอะไรครับพี่กดตรงไหนครับ ขับแล้วนู่นเซิร์ฟฝรั่งเขาไล่ทุกวัน นี่มันจะมีคนมาเดี๋ยวมันจะมีน่าจะมีฝรั่งเลยเนี่ยผมจะ ชวนยากกดรับเนี่ยสักวันเนี่ยเดี๋ยว เราคนเข้ามาดูเยอะก่อน ผมจะกดรับให้ดู มันจะเจออะไรบ้าง พี่กดสั่งไม่ได้ ตรงไหนครับตรงนี้นะครับกดสั่งนะพี่กดสั่งยังไงไม่ได้ครับบอกผมได้ไหมนะเดี๋ยวผมแนะนำนะ เดี๋ยวผมแนะนำ ไปทำงานก่อนนะโลขอบคุณครับพี่ที่มาดูนะครับ แล้วพูดคนละภาษา เดี๋ยว สบายดีเอ้ยเป็นคนลาวเด้อตอนนี้เอ้ยมันอยู่ประเทศไทย10 กว่าปีแล้ว ลูกสาวได้7 ปีแล้วเอฟซ่ายินขอบคุณเอ้ยขอบใจเด้อเอ้ย ลูกสาวได้7 ขวบ ลูกสาวกำลังน่ารักเลยนะ7 ขวบ ทักมาได้ค่ะกดให้ที่พี่กิฟซี่เขาจะกดให้หน้าเมีย มีพี่กิฟซี่กดให้แล้วครับ จะสั่งตะกร้า7ชำระเงินไม่ได้สามารถสั่งได้แบบไหนบ้างตะกร้า7เดี๋ยวผมดูให้นะตะกร้า7ก็คือตะกร้าไหนนะ อ๋อตะกร้าเซ็ตนี่เหรอมันชำระเงินได้นะพี่ เนี่ยมี2 คนแล้วเนี่ยที่จะสั่งมันเป็นไรเนาะ เบิ่งไลโลนี่บทจบบยอมต้องเบิ่งให้จบชีวิตเหมือนว่างๆสั่งตะกร้า7หรอพี่เดี๋ยวผมปักหมุดให้ พี่ลองกดสั่งมันขึ้นว่ายังไงครับขึ้นว่าโอนไม่ได้หรอหรือว่าทำ เป็นยังไงครับพี่ มันเป็นเซ็ตคู่นะพี่ได้เสื้อไปด้วยนะเนี่ย มันจะเป็นการโอนเงินเนาะหรือว่าน่าจะเป็นโอนทาง มันจะมี ธนาคารอะไรมันมี3อย่างมั้ง มีมันนี่มันเนอร์อันนี้แหละ แล้วก็ เคแบงค์มั้ง จะรับเด้อเดี๋ยวมันแฮกข้อมูลเหรอพี่ ว่ามันแฮกไม่ได้นะถ้ามัน เชิญมารับนะ หรือเอาของผมก็ได้ ของคนไลน์ก็ได้ เอาไฟเบอร์ใช้เนี่ยแล้วค่ะขอบคุณครับ ผ่านทูก็ง่ายนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวแนะนำเป็นยังไงผมแนะนำให้ได้นะ เส้นใหญ่ปลายทางโอ้ปลายทางไม่มีครับผมเส้นใหญ่ปลายทางเพราะว่ามันแถมเสื้อเนาะ ถ้าพี่อยากสั่งแบบว่าไม่มี แต่ว่ามีปลายทางแต่ไม่ได้แบรนด์แต่ไม่ได้เสื้อนะ ผมไม่แนะนำพี่สั่งแบบ592เซตก็ได้ แต่มันน่าจะไม่ได้แถมเสื้อ เพราะว่าตัวเซตแถมเสื้อนี่ก็คือโอนเลย แล้วก็มันจะได้รับเสื้อเลย เดี๋ยวเสื้อเราหมดแล้วก็จะมีปลายทางแล้ว มันจะหมดแล้วเนี่ย สั่งได้ไหมคะ สั่งได้ไหมคะ มีสั่งได้ไหมคะ มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วให้อีก5 นาทีพอจะไปจริงๆ เนี่ยมือผมเป็นรูปตัวเอ็มใคร ไม่เล่าเรื่องผีเลยวันนี้ผมไม่รู้จะเอาอะไรมาเล่ามันเล่าหมดแล้วครับ ใครสั่งไม่เป็นทักหาพี่กิฟซี่ได้นะครับพี่เอาใจดีมากเลย เอาใจดีมากรับสั่งให้ด้วยขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณมากๆนะ พี่แอปเปิลผมก็ไม่ได้เจอผีทุกวันนะผมจะเล่าได้ไง ครับผมฟ้าร้องเดี๋ยวมันไม่ตกนะตรงนี้ ทีนี้บ้านย่าไม่เล่าหน่อย กลับไม่ยาวครับ ผมจะไปงานบวชพี่ หัวเหมือนหัวร้อนเนาะเป็นอะไรนะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ว่าขายได้กี่ตะกร้าแล้วเนาะ10 กว่าตะกร้าครับผม13ตะกร้า ใครอยากสั่งแบบว่าแฟนพี่โจโจ้ค่ะ ใครที่อยากสั่ง เซตที่ว่าเซตคู่ที่มันมีปัญหาผมแนะนำสั่ง2นะ สั่งแบบว่าสั่งกดสั่ง2เซตมันจะมีปลายทาง แต่ว่าพี่จะกดสั่งแบบเซตใหญ่เลยมันตัวนั้นแถมเสื้อมันจะไม่มีปลายทางเนาะ แนะนำกดสั่ง2นะ รู้ว่าทุกคนอยากใช้เส้นไหนแต่ว่ามันไม่มีปลายทาง ผมแนะนำให้สั่งอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ขอแต่ว่าขอให้รับของด้วยนะแต่ว่าผม ไม่ขอแถมเสื้อนะหรือว่าไม่ได้แถมนั่นแหละ แต่ว่าใครที่โอนปุ๊บผมแถมปั๊บเลยครับ แต่มันจะถูกแต่เซตใหญ่ที่ พี่โอนแล้วแถมเสื้อมันจะถูกกว่าเซตที่ว่าพี่จับ 2-3 เซตนะ แต่เซตนี้ สั่งจาก592เซตเนี่ยมันจะพอดีกันกับตัวที่เราจัดเซตใหญ่ แต่เซตใหญ่มันจะดีก็คือเราแถมเสื้อ แต่เซตอันนี้เนี่ยเราจัดมานี่590มันถูกมากเลยนะ เราลดไปประมาณ110 บาทหรือว่า90 บาท ใครที่กดอยากสั่งที่แอปฟ้าอะไรเนี่ยไปสั่งได้แล้วนะ ผมรับสั่งทางนั้นเลย